สวัสดีครับ สวัสดีพัทลุง สวัสดีพัทลุงพี่น้อง นี่พามาเบิง ภาพถนนทางจังหวัด พัทลุงครับผม พาเข้าไปในเมือง ดูกันว่าจังหวัด พัทลุงถนนหนทางเป็นยังไง ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปไป ป้ายยังมันร่อนไปเลย นะครับ เข้าเมืองกัน มาดูว่าถนนหนทางในจังหวัดตัวจังหวัดเป็นยังไง เรามาชมเมือง พัทลุงกัน เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะไกลครับผมช่วงนี้พาเลาะภาคใต้คลิปภาคใต้ก็จะเยอะหน่อยคอนเทนต์ทางภาคใต้ก็จะ เยอะๆหน่อยครับผม นี่ ทางเข้า พัทลุง สามแยกอนุสาวรีย์ชัยพญาทุกขราชครับผม นี่ ซ้ายมือเราก็จะเป็น อนุสาวรีย์ครับนี่
อนุสาวรีย์อาจารย์หลวง ปัญญา
ไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ไปครับ โอ้ดั้มซิ่งพาเลาะไปจังหวัดใดกสิภาพ ถ่ายภาพบรรยากาศจังหวัดนั้นมาให้เบิ่งนะครับเด้อ
อันนี้จังหวัด พัทลุง
จังหวัด พัทลุง เราถ่ายจังหวัดแล้วอีกหน่อยเราก็จะถ่ายอำเภอมาอัปเดต ว่าทุกวันนี้มันไปถึงไหนละถนนหนทางความเจริญ ถนนแต่ละจังหวัดเป็นยังไง ภาพบรรยากาศ แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอครับผม นี่เรามาเที่ยว พัทลุงด้วยกัน นี่จังหวัด พัทลุง พี่น้องเอา พาพี่น้องทั้งบ้าน ทั้งภาคอีสานมาเที่ยวทั้งภาคใต้นำกันครับผม เก็บภาพบรรยากาศถนนหนทางมาให้ดู ภาพวิวแต่ละจังหวัดมาให้ดูกันครับผม นี่ก็กำลังจะเข้าตัวเมือง เข้ามาแล้วแหละแต่ยังไม่ถึงดีนี่มันติดสี่แยกไฟแดง สี่แยกไฟแดง พัทลุง ทางแยกช่องโกเขาเอิ้น เขาเรียก นี่ไงพี่น้อง
มันสั่นกัน
ซ้ายมือโรงเรียนพัทลุง ขวามือโรงพยาบาลพัทลุง ไป ศาลากลาง
แค่ความเชื่อ
เนี่ยปั๊มเชลเอา เราจะเข้าตัวจังหวัดครับผม พัทลุงซ้ายมือเราก็เป็นเทคนิคพัทลุง นี่เข้ามาตัวเมืองครับผม บรรยากาศ จังหวัดพัทลุง เรียนพากันสอบหรือมั้ง
เริ่มสอบกันแล้ว ซ้อมได้พักเที่ยง
11 โมง พัทลุง
เลี้ยวซ้ายก่อน
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปจังหวัดพัทลุง จะไปถึงจังหวัดไหนชอบจังหวัดไหนแล้วก็จะถ่ายมาให้ FC ได้ดูกันแต่คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ